เพื่อนบ้านเรา แกงเสร็จแล้วค่อยแซ่บนั่นเนี่ยมันต้มจืดแล้วมันบ่แซ่บ มันขมๆมันแซ่บดี
เดือดดีละ ใส่น้ำยะนาง
แกงหลายแกงหลายมันสิบ่แซ่บ
ซดน้ำนะ
นี่สารพิษในร่างกาย
ใส่อีกแดอาน้ำหน่อยเด้
น้ำหน่อย
ใส่เบิดรส ซดน้ำ อุ้ย ซดน้ำหลายเลย แม่มีมะเขือน้อยบ่ มะเขือน้อยมีบ่
เออ เอามะเขือน้อยมาใส่น้ำให้นะ มะเขือน้อย มะเขือน้อย
เลือดเขียวเลยเอาผ้าอัน
ฮะ
ไผ่อันสดถือกะ
แม่น
อันนี้เอาใส่บ่อ่ะ
ใส่เลย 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 ใส่เลย
ไผ่อันนี้ถือกะโบ๊ะเชะ
โอ้ย แซ่บ
ลูกโดดเขียว
รสมันแต่อ้าวมันแต่
บ่ได้เอาออก
ปลาร้าแซ่บ ปลาแดกนัว เอาเขียน้อยมาใส่น้ำส้ม พริกใส่จากบ้าน
น้ำส้มด้วยนะ
อืม
พริกโดด โดดของแท้
เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้
เอาใส่มะนาว
200 กว่าบาท
โอ้ เหรียญล้วนๆ
แซ่บ
โอ้ มะเขือนะคุณนะ
เออ
ใส่รสแม่
ใส่รสน้อยๆ นะ ใส่เลย เออ น้อยๆ นะ ใส่รสน้อยๆ นะ เออ
ปลอดสาร
คิดฮอดแม่ใหญ่บ้านมากินดี
เอ้ย อันนี้สิกินบ่ดีนางนะ
กินอีหลีนะ
เออ
คันเพื่อเด้มันใหญ่ไว้เนี่ย
โอ้ย แซ่บเนี่ย
ขนาดเก็บทุกมื้อเลยนะ
เอาใส่บักเขียนำก็แซ่บ <laughs> นี่นี่
สั่งมาเลย คุณนะ อันนั้น
บานมันเป็น
แซ่บ
แซ่บ
อร่อย อร่อย
ก็มี ส้มเขาก็มี
มะเขือนะ เฮ็ดดีๆ หั่นเนาะ เฮ็ดขายหน้าบ้านนี่
มีอีหลีปุ้ย ซื้อเอา ซื้อดินนะ เอาดินดำๆ นะ มา
อ๋อ นี่แหละ เนี่ยซื้อมาเนี่ยอ่ะ
ดินดำๆ มาผักกาดซ้อม มัดขายหน้าบ้านเนี่ย โอ้ย ได้ขายดิปุ้ย
อาพระอานา
นี่ก็ดินก็เนี่ย ดินดำเนี่ย
ไว้นะ
เออ เอาเฮ็ดเราหาดังอ้อมเอา
เฮ็ดปีเฮ็ดดีๆ นะ มีแฮงแล้วเด็ด
แม่นปุ้ย อันเด่นๆ เฮานะเคียงขายนะ โอ้ คนพาหนังจะได้ขายดีดีเนี่ย โอ้ เบียน เอาหม้อมาข้างอีก แล้วลวกเส้นหมี่กับเส้นนั้นมา อันเส้นอันก๋วยเตี๋ยว ไว้ เออ ไว้ใส่ซั่วกิน
หม้อนั่นได้ก็ได้นะมี เบะ เอาอันหมูออก เอาหมูลวกนำกันโลดนะบี ค้าง เออ ต้มลวกนำกันโลด
เนี่ยมันบานนะ ขนาดบานด้วยไง มันยังใหญ่ไหว
น้ำเนี่ย บีอยู่ข้างหลังเนี่ย
บักฮุ่งธรรมชาติเฮา
น้ำอันหลังประตู
มันบ่ได้ฉีดหยังเนี่ย
เออ แม่น บักฮุ่งธรรมชาติ
ปลอดสาร
บักอันเขียธรรมชาติเฮาแล้วมันแซ่บ
น้องก็บอกช่วงมาเนี่ย
โอ้ย อยากมีตอนปลาร้าด้วยเนาะ
บ่ขึ้นเถอะ เอาใหม่ เอาใหม่ เออ
เออ
ชิม แซ่บ อันนี้น้ำตาล
ตามจากไหน
เพิ่มน้ำตาลหน่อย
แซ่บ บ่มักเลย มันบ่แข้วเด้อ บ่กินน้ำตาล บ่มักน้ำตาลนี่บ่คัดนะ ตำอันกินนำกัน
ตำเส้นเล็ก ตำ
เปียเลยเนี่ย
เมื่อคืนนี้นะ
โอ้ย แซ่บ เห็นแม่กิน โอ้ แม่แซ่บกว่าแม่แซ่บ โอ้ แซ่บกว่าขนมเส้นมันก็หา
เส้นเล็กนะ
มันเป็นเหนียวๆ ตุ้ยๆ ใส่กับนี่พอดี
แซ่บ
เอาไปเลยสิ
แม่
ไปวางไว้เก้าอี้ก่อนก็ได้
วางไว้เก้าอี้ก่อน เนี่ย
ปลาส้ม
เอาแบบไหน กินดิบเลย
ทอดก็แซ่บเลยอ่ะ
ทอดบ่
ทอดก็แซ่บ
เนี่ย
หัวแก๊สนี่ สองหัว อันหัวแก๊สที่เป็นสองหัวนี่นะ
ล้างเลย ล้าง ล้างก็ล้าง
หน่อไม้อีหยัง
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้
ที่เราเอามาให้เมื่อวานนี้เนาะ
โอ้ หน่อไม้ไร่
เออ
หน่อไม้ไร่
เนี่ย หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่
ก็เอาพูดเอามาให้แต่เมื่อวานนี้
แซ่บ มีผักเน่า เออ มีหน่อไผ่ตู้บอกว่า
ไผ่ตู้
เออ เออ เอาไผ่ตู้มาใส่เด้
มีทุกอย่าง
แกงหน่อไม้พื้นบ้านเรา ใส่
ใส่ผักเนา
กับยอดส้ม
ผักเนาก็คือผักชะอมนะจ๊ะ ยอดส้ม
เออ
แซ่บ
อันนี้ดิ
ใส่ลงเลย โอ้ แซ่บแซ่บ
บ่เหลือเลยแม่
ฮะ
บ่เหลือดิ
เออ มาม่านะก่อน
เอามาม่าก่อน
เดี๋ยววะ
ลวกกินกับส้มตำ ระวังมือใส่รองเท้าเอา อีได้เอาน้ำมาซีด
อันน้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำมาล้างเลย มันหัวเลย
ปลานะ
หัวละพามากลับมาเลยเด้อ ต้มส้ม
ผักบุ้งแก้ว พอดีได้ไปเปลี่ยนแก๊สมาก่อน
โอ้ย
แก๊ส
เปลี่ยนไม่เด่นนะ มัดบ่ได้ โอ้ยบ่ เออ
แม่น่ะเปิดอันนั้นใส่หลาย เปิดลมใส่หลายมันก็เลยเบิดไว
แม่นบ่
แม่น แม่อย่าไปเปิดลมใส่หลาย มีแต่เอาไว้ตามเก่าแล้วก็
บ่
ค่อยๆ เล็งอันนี้
พอแล้วจ้า
แซ่บละ
พอแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะ
อันนี้ดิ อ๋อ
เออ อันนี้ก็พอแล้ว พอแล้ว ไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วจ้ะ ว้าย
ใคร
ตำมา มา มา ย่า มา มา
มาก็บ่มา มาก็บ่มา
ขอถาด บักหล้าบุญกินหยังก็ บักหล้านะ บักหล้ากินหยังก็
ไป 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 นั่งพุ้น นั่งพุ้น
โอเค
มาก็บ่มา
ซ้อนเด้อ ซ้อนเด้อ
เอามาทำอะไรนี่น่ะ โขกหัวตัวเอง
โอ้โห โอ้โห หมู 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 หมู
นอนสบาย ไม่ต้องแก่น้ำ บ่ได้ไปแก่น้ำ บ่ได้จ้ะ นอนสบายละ
มา มากินข้าว
สบายอยู่บ้าน
โอเค โอเค มา มา
เข้ามา มา เอาเดียวกินข้าว
นอนเกียไก่อยู่บ้าน
สบายเลย
เอา ผู้ป่วยอยากกินข้าวต้มนะ
เอาข้าวต้มได้กินอีกเลย
ต้มปลานะ
ได้กินอีกข้าวต้มมา
อีเล่ อี
เอ๊ะ มันมั่วหลายเนาะ
เอาบักอึ่งอย่างบักอึ่ง
หลายนั่นน่ะ หลายมันกีกกินดี
ๆ กินส้มกินดิบนะเดียว
เออ
ไม่ ไม่ ไม่ค่ะ
อุ้ย ของป้าปุ้ยจะแตกนะ
ไม่มาวะ ทางนั้นแล่นบ่ได้เลย
ป้าเขามา
ก็ลบปิดทางค่อยเขาบอกว่า มีเดียนนี้ก็เป็นหยัง ไปเอามาก็ปากันลั่นนั่นแล้วแต่ไป
กิน
บ่ กินบ่ เละแล่นบ่ได้ตั้งแต่ยอดอยู่เลย
แม่ตามัน
มา มา มา
มา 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 มา
แล้ว
มา มา กินบ่นี่นะ
หิวจะกินไหมล่ะ
เนี่ย สามีเขาเฮ็ดมาบ่ทัน เขาซื้อไปใส่บาตร เดี๋ยวสามัน
คือบ่
เอาที่เข้าดิ
มา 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 อย่างเดียวแล้วบ่มีติบข้าวเนาะ
เออ
เชื่อไหม
กินแล้ว
กินนำกันจ้า
กินแล้วดิ
แค่ฮ้อน แกงฮ้อนๆ จ้ะ
เอาเราอย่าถอยไปเลยนะ
เอาอันนี้
จับมันจะเฮ็ดหยัง
ไอ้นางเอ้ย มาเด้อ
เอาช้อน ช้อน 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 อ่ะ เอา
อย่าลงไป อย่าลงไปเด้อเปลี่ยนเด้อ
ช้อน
แกง เปลี่ยนเด้อ
เพราะแม่กินข้าว
นะจ๊ะ
โอ้ย เออ เสีย
นั่งได้ติ นั่งได้ค่ะติ
กินข้าวเจ้า มีข้าวเจ้าบ่ แม่หุงข้าวเจ้าบ่ แม่หุงข้าวเจ้าบ่
เออ กินมาเขียนลูก
บ่ เออ บ่ต้องหรอก มันอันอีบูดแล้วกินข้าวเหนียวก็กินไป บ่ได้ต้ม เอาชั่วคราวก่อน
กินข้าว
เอามา
กินแล้ว
มา
ไอ้บ่เรา
แกงหน่อไม้
โอ้ย ข้าวบ่กิน
ลอง แม่เอาลองเอามาก็ได้
ตัวเนี่ยตา มาเยอะ
เอาหมอนลงมานำ
เงินเข้าไปให้บ้านลูกไป ไปบ้านไป
ไป เข้าไปเร็วๆ
ไปบ้านลูกไป ไปบ้าน
เข้าไปบ้าน เข้าไปบ้านก่อนเร็ว
เข้าไปบ้านก่อนได้ละไป
เออ ลูกก็ได้
ถึงบ่ จะจานแกง
นั่งกราบพระกับผู้เฒ่านี่ก็ได้ พระเพิ่นมาเฮ็ดสู่ซอกสู่ถอนเฮ็ดหยัง เฮ็ดได้สูบก็ซื้อข้างบ้านนั่นดิ อันเฮ็ดหอ
ถอดจนถอดเรียบร้อยเบิดละ แต่งนี่เพิ่น
มานั่งกิน
อันนี้
เดี๋ยวนั้นชื่อท่านมาว่าแล้วเด้อ
เอา เข้าไปก่อนดีละ เข้าไปเร็ว
เกียงขนมเส้นนะ
เอา
เอาพี่ก็ได้อีหล่ะ
เออ
ล่ะพี่ เออ นั่งลง นั่งลง
เอาไว้เดี๋ยว
บ้านเนาะ ไอ้ไปพอดี
นั่งลง
มันบักอันนั้นเอามา บักโวเอามา
เอาจะมานั่งไหม
มันให้ไปเฮ็ดบ้าน
เอาเราบักขี้ดื้อจะไป โอ้ย
จากแล้วมันเอาให้มาปอกอย่างว่าดิ
โอ้ เออ เออ
เอาแม่
ให้มันรด ให้มันกินรด ให้มันกินรด
ให้มันกินรด ยามองมันยังกิน ให้มันกินให้มันลาบรสนะ เออ
ตัวนี้ตุ้ยดิ
เออ
อันนั้นเปียกไป
ตุ้ยดิ
โหระพา
ต้นมันอยู่ครับ ต้นมัน
กินนะ
กินรดมันกินได้นะ
กินรดนะ ยามองมันยังกินเนาะ
ตำส้มเตะ
มันยังคุยใส่ปากมัน
ตามสบาย
เมื่อคืนนี้หักกะหล่ำใส่บักพริกเม็ดนึง จับแต่เม็ดบักพริก แล้วก็ปล่อยแม่มันกินละ
นั่งอยู่ลูก นั่งอยู่ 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 นั่งอยู่
ท้องบอกว่าน่ะ ให้วนๆ ใส่กับบักพริก
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ แซ่บนัวจัง
แซ่บแซ่บ
นั่นมาก้อนหมูอันนี้
อย่า
เขาเตือนใส่แต่กับบักพริก
ไม่เล่นภาษาหมูไปลูกไป
สุดยอด
เอา ย่าบ่อิ่มเถีย
สมจากแกงหน่อไม้
เอา หนู
ลูกโดดเด้อ ระวังเด้อ ลูกโดดกับหน่อไม้คือกันเด้อ
โอ้ย
ลูกโดดเขียว
โอ้ย เก่งว่ะ
กินแล้วกินหมกหน่อไม้คือกันนะ
นี่มีอาหารแล้ว
มาเมื่อวานนี้มากับ
เดี๋ยวกลายแป๊บนึงแล้วบีบแก๊สใส่ไปย่อนะ